สบายดีพี่น้อง แม่นหยังเนาะ ได้สูตรได้เนาะนี่เนาะ
ลูกพี่บ่อยู่
จะได้บ่ล่ะนี่ เวทีนี่ เอา
เนี่ย นั่งกลางเวทีพอดี
ฮะ
กลางเวที
ห่วย
อันนี้ยังไม่รวมพื้นชั้นรอด้วยนะ อันนี้แค่ตัวเวที
ถอดเอาละ หาค้อนมา
เนี่ย
โอ้ย หลอดกาแฟ
มาตรฐานดี
มาตรฐานก็ลูกพี่อีก มาตรฐานก็ลูกพี่อีก
มาตรฐานกว่า
เออ อันนี้ฟอยาวหรือฟอสั้นเนี่ย คิดว่า
ใช้ฟอสั้นครับ มันค่อยมีด้านข้าง ได้ฟอสั้น
ตีแล้วมันบ่น่ะก็เอาออกมัน
พอดีครับ เต็มพอดี เต็มพอดี
ตัว
นี่ขาแรก อันนี้ก็เป็นนั่งร้านชุดหนึ่ง นั่งร้าน แล้วก็ฟอสั้น
เอาพิงไว้พุ้นก็ได้ละ เอาพิงไว้ทางข้างพุ้น
เดี๋ยวแล้ว นี่ฮะ
มาทางนี้มาบ่เนี่ย
อะไรครับ
ลึกบ่นี่ บ่วัดลึกไว้เด้บ่นี่
เออ อันนั้นแล้ว บ่ลองความอ่ะ
โอ้ย สามแผ่น หกแผ่น ลึกกับแผ่นวะ ลึก
เอาย่างจากนี่ไปบ่นี่ รถจะย่างจากนี่ไป 26 9 นี่ย่างนี่
รถอันปั่นไฟที่พูดมาเจ้าแม่ไป บ่ต้องไปรถปั่นไฟ
รถปั่นไฟอยู่ประมาณนี้ นี่ก็ปั่นไฟอยู่นี่แหละ ย่างจากข่อยไปนี่ 26 9 ดูเหนียว
21 9
เทิงฟอนี่ 26 นั่นล่ะ 26 กู 21 ไปเทิงฟอ เอาคนได้พอ 2,000 บ่บัดนี้ เออ เอา แต่ว่าลำไยนี่ โอ้ย ขยะมื้อคืนนี่ เขาว่าลำไยมื้อคืนนี่เข้าห้าแถวขายนำบ่ทันเบียร์
คนเขายืน เขาไม่ได้ปูสาดคือยังมันเนาะ เขายืนแน่นเขาเชื่อ
เอา ลูกสาว เอาลูกถอยไปแล้วลงของเขาเก็บตอนนั้นเอาหมดไปลูก เดี๋ยวออกไปมันสิได้ ถอยมานี่ เอาลงนี่ลูก ถอดไว้เกี้ยงถอดเสามา มีถอยมาลงทางไหนพี่เพราะว่ามันนั่นเขาตั้งเวทีบ่นั่น นี่อันนี้มันบ่ขึ้น หนีบมือเจ้าของดิ ฝุ่นทิ่มไปทางข้างพุ่น เสียงปั่นมาแล้ว นี่ละแนวสังกะสีนี่ละรถอ่ะ น้องถอยไปเห็นสังกะสี เจ้าเห็นเหลี่ยมสังกะสี เออนี่ละเอาแนวนี่ละ เจ้าสังเกตซ้ายมือก็ได้ให้มันเห็นสังกะสีนั่น นี่แนวนี่มาทางนี้ เอานี่ก้อนก็ได้ คอนติดตะปูจักบาทเนี่ยคอนติดตะปูอยู่ขั้นไหนน้องอยู่ขั้นนี้มีคอนติดตะปูปะ อย่างเมืองคอนนู่นละ คอนติดตะปูถอดนี่ออกให้เขานะ จะได้เอาของลงแล้วถอยออกรถไปอยู่ข้างนอก แคบที่สุดเท่าที่เคยแคบมาพี่น้อง อยู่กันยังไงเนี่ยเอา เมื่อวานมีฝนตกลิ้นมาสำเนียป่ะ น้ำฝนด้วยนี่
ล็อกให้น้องไม่ได้บวกดีเลย ฮะ
บ่ ถ้ามันมีของซุ้มที่ว่าลงไปแล้วแหม เพราะว่าปกติมันใส่ได้บักหลายนึงเด้ นี่มันปกติมันใส่ได้บักหลาย
มื้อนี้มื้อที่ 8 เนาะ นี่เป็นแนว
ถึงกับอึ้งทึ่งเสียว
มุดเข้าไปเลย ผมข้อ
เอาไว้อันหย่อนๆ สินะลูก เพราะว่ามันสิสดรถลำโพงเพิ่นพอดีเด้ เฮาบ่เอียงเข้าติสันเจียง เฮาบ่เอียงเข้า เอาทีมงานลงพี้ติ บ่ได้หิ้วยาก ถอดซะนั่นก็ลูกนะ ถอดนั่น ถอดสังกะสีออกก่อน จอดเอียงคือจั่งรถเครื่องไฟน่ะ เฮาลงทางพี้แล้วก็ออกแล้วเลย บ่ได้โจมมาอีก ถอดนี่ออกซะลูก ถอดนี่แล้วก็หมู่เธอเข้ารถมานำเครื่องปั่นไฟมันบ่ลงทางพี้เลย มันสิบ่ได้โจมเฮานะ โจมลง โจมลงนี่เลย ไปเอานั่นออกซอยเจียงลูก ไปถอดซอยเจียงสามแผ่นนั่นน่ะ เออ ดึงนี่มาละ
แหม เดี๋ยวเขาบอกคุณคือจะคน
เออ ดึงอันนี้ออกลูกพอดี บ่ โอ้ แต่วันบ่ได้นั่นหรอกว่ารอรถเข้าหันพอดี ถอดนั่นซอยกันละ วางไปทางข้างพุ้นเลย เนี่ยเพิ่นว่าวางใส่กันเลย เดี๋ยวเขาสิมาเก็บเองดอกซั่น วางพุ้นเลยลูก บ่ต้องโจมมาทางพี้ พุ้นโจมไปหน้ารถไอ้เจียงพุ้นไหม เออ วางใส่กำแพงทางพุ้นเลย <laughs> เอาวางหั่นละละ บัดนี้วางหั่นละ เจิดเข้าไปหั่นละ ซัดเข้าไปหั่นละ
ได้ใช่ไหม ได้ใช่ไหม ก็ไปไหนจะไม่มีเนาะ ก็สิตั้งวงใหม่ตัว เพลงลูกน้องเหรอแม่
เพลงหยัง เพชรราลำซิ่งบ่
เพลงลูกน้องเหรอแม่
ฮะ หยัง เพชรราลำซิ่งบ่ ให้ค่าครูต้องให้สูงเด้ มาบอกลอยๆ ไปนะ
เอาที่มันอะไรก็เปลี่ยนเราอะ มัน
เอาเก็บนี่ เอาเก็บออก เก็บออก เอา
เรานี่มือละลักยังตาม
โอ้ เสียงดังฟังชัด
เอาเด้อ เฮ้ย มานี่หายหมดเด้อ อยากได้คืนที่บอกสมอนี่
เอา โจมมายกเอา คลิปนี้ไว้ส่ำนี้สักก่อนพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สำบายดีพี่น้อง